ครับผมสำหรับในคลิปที่แล้วนะครับเราได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับบริการหลังการขายของทางม่อนซ่าไปนะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสอบถามลูกค้าผู้ใช้งานจริงนะครับที่ใช้งานระยะเวลายาวนานนะครับ โดยลูกค้าที่มาภายในวันนี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเป็นสติกเกอร์ตัวเก่าแทบทั้งหมดนะครับโดยในปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการปรับเปลี่ยนมาใช้แบบใหม่กันแล้วนะครับ เราจะมาสอบถามพวกเขากันว่าทำไมถึงมีความประทับใจในทางแบรนด์ม่อนซ่าของทางเรากันนะครับ
5 ปีกว่าครับ
ผมใช้มาประมาณ 4 ปีครับพี่
4 ปีแล้วครับ
ใส่มา 9 ปีกว่า แต่ว่าเดิมทีมันไม่ใช่คันนี้จะเป็น All New 4 ประตู แล้วก็เลยย้ายมาใส่คันนี้
ประมาณ 5 ปีครับ
ทางเพจครับเห็นมานานนะครับ
ตามเพจ Facebook ต่างๆ แล้วก็มีศูนย์ตัวแทนจำหน่ายครับ
จากรายการรถแข่งครับแล้วก็สื่อ Facebook YouTube อะครับเป็นรายการตามคลองห้าอะไรพวกนี้ครับเห็นแนวแต่งของฝาม่อนซ่าครับ
ม่อนซ่านี่ตอนนั้นจะหนังสือแล้วก็สนใจแล้วก็เลยเข้าไปเปลี่ยนที่ร้านครับ เปลี่ยนที่สำโรง
รู้จักผ่านทางเพจแล้วก็ดูผลงานติดตั้งแล้วก็ชอบสวย
ชอบความสวยแล้วก็ความแข็งแรงเข้ารูปครับ
อันดับแรกสวยแล้วก็ใช้งานทน
รูปทรงสวยครับแล้วเป็นชื่นชอบพี่ม่อนด้วยครับเลยเลือกที่จะซื้อของม่อนซ่าครับก็พี่ม่อนเป็น เหมือนผู้คิดค้น นวัตกรรมใหม่ครับ
ตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องฝาบินบ่อยเราก็เลยแบบเลือกฝาที่แบบมั่นใจได้ดีกว่า และอีกอย่างมันใกล้ด้วย ผมอยู่แถวพระราม 3ไง ก็วิ่งเข้าไปที่สำโรงก็ถึงโรงงานเลย
ม่อนซ่าใส่แล้วไม่บินเพราะเคยใส่งานที่เป็นงานตลาดทั่วไปแล้วมันเกิดอาการตะเข็บบิน อันนี้ใส่ไม่บินก็5 ปีก็อยู่อย่างนี้ความเร็ว200ก็สบายครับ
ก็โอเคครับคือเขาให้บริการที่ดีมากนะครับดูแลเป็นกันเองนะครับ
ผมใช้มา 4 ปียังไม่มีเคสว่าได้เคลมนะครับ แต่ว่าถ้ามีเคลมก็หวังว่าจะบริการประทับใจครับ
อันนี้ผมยังไม่เคยเข้าบริการเพราะว่าไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดมีปัญหาอาจจะดูแลได้ดีครับ
เรื่องหลังการขายผมไม่ได้เข้าไปไง เพราะว่าพอติดตั้งมาก็ใช้ยาวๆเลยพี่ <laughs> ใช่
ก็หลังการขายโอเคนะครับมีการขัดสีให้ด้วยหลังจากติดตั้งไประยะหนึ่งอ่ะหรือว่ามีรอยแล้วพวกนี้บินแล้วพวกนี้ก็เห็นเฮียว่าเคลมได้ตลอดในระยะประกัน
ใครที่อยากได้ฝากระโปรงนะครับคาร์บอน ก็ผมแนะนำเลยครับม่อนซ่าครับทนแข็งแรงแล้วก็ลงตัวที่สุดครับ
ท่านใดสนใจนะครับฝาม่อนซ่าก็ผมแนะนำครับแล้วก็การันตีทนแน่นอนครับผมใช้มา4 ปีแล้ว
คือของผมเป็นเหมือนเป็นแอดมินกลุ่มรถซิ่งอยู่แล้ว คือมีแจ๊ส GK เยอะครับ ผมก็แนะนำน้องๆ เพื่อนๆด้วยครับ
ฝาม่อนซ่าก็แนะนำนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจรุ่นไหนก็เข้าปรึกษาที่ม่อนซ่าได้เลย เพราะว่ามีฝาหลายรุ่นให้เลือกครับผม
ก็เรียนเชิญทุกท่านที่จะติดฝาม่อนซ่านะครับ ก็ที่นี่งานดีเนี้ยบทน ใช้ยาวเลย
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆที่ทางม่อนซ่าได้จัดให้สำหรับลูกค้าทั้ง 5 ท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ โดยรถที่มาเข้าร่วมเนี่ยได้ผ่านการใช้งานผลิตภัณฑ์ของเรามายาวนานตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปนะครับ ลูกค้าที่มีปัญหากับการใช้งานภายในระยะเวลาประกัน สามารถติดต่อเคลมหรือซ่อมบริการหลังการขายได้ครับสำหรับลูกค้าท่านอื่นนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับทางเรายังมีกิจกรรมดีๆอีกมากมายภายในปีนี้นะครับสำหรับกิจกรรมต่อไปจะเป็นอะไรติดตามได้ที่หน้าเพจของเรานะครับ